สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับชาว YouTube พบกับก็ช่องอานนท์น้ำโขงนะครับประมาณตีห้ากว่าๆครับเพื่อนๆที่เมืองไทยเนาะ สวัสดีเพื่อนๆทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าจะในประเทศและต่างประเทศ อานนท์น้ำโขงก็ ตื่นแต่เช้าเลยเพื่อนเนาะ ตีห้า ตอนนี้เวลาประเทศไทยตีห้านะครับ ตื่นขึ้นมาทำกิจวัตรประจำวัน มา เล่นกับเด็กๆเนาะ จะถ่าย วิวเด็กๆให้ดูครับผม นี่ หนูชื่อสติ๊กนะคะอืมนะครับ เขาก็ตื่นเช้ามากๆเพื่อน ปลุกเนาะ มีปลุกด้วยนะครับ มีปลุกด้วยปลุกภาษาเขานั่นแหละเนาะ ปลุกภาษาเขานั่นแหละนั่นเห็นไหมนั่น ห้อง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  มาเปิดประตูให้หนูหน่อย หนูปวดฉี่แต่ <laughs> นะครับ อันนั้นอีกตัวหนึ่งครับผม อันนั้น อันนั้นเป็นผู้ปกครองอันนั้นเป็นตัวผู้ เขาชอบ ขยายพื้นที่เนาะขยายอิทธิพลฉี่ไปทั่ว <laughs> นะครับ เนี่ยเพื่อนๆโลกของ เราเนาะ มีทั้งสัตว์มีทั้งคนคนก็ถือว่าเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเนาะ เกิดมาร่วมกันบนโลกใบนี้นะครับ ทุกๆอย่างรวมกัน เรียกว่าธรรมชาติเนาะ ทุกๆอย่างรวมกันเรียกว่าธรรมชาติ ทุกๆคน นะครับทุกๆชีวิต ไม่ว่าจะเป็นพืช น้ำอากาศ หรือแม้กระทั่งตัวคนตัวสัตว์ที่เคลื่อนไหวได้ นะครับ <coughs> ธรรมชาติก็คือธรรมะนะครับ อยู่ทุกที่ของโลกใบนี้ นะครับ อานนท์ลุ่มน้ำโขงก็ รู้กฎแห่งธรรมชาติก็ต่อเมื่ออายุ สี่สิบกว่าปีมานี้แหละเพื่อนๆมาจนถึงห้าสิบกว่าเนาะ เรารู้เกิด แก่เจ็บ ตุยเนาะทุกๆคน นะครับ แต่ก่อนไม่รู้เพราะว่ากิเลสมันบังตา กิเลสเยอะ ความอยากเยอะ อยากได้ อยากมี อยากเป็น จนลืมมองว่าทุกชีวิต เขาไม่เห็นอยากเหมือนคนเราเลยเนาะ คนเราเนี่ยอยากได้ทรัพย์สินเงินทอง บารมี อยากทำให้คนรักคน เทิดทูน อยากไปซะทุกอย่าง แต่บางครั้งความอยากนั้นก็ไม่ได้ตอบสนอง เพราะ ความสามารถไม่เพียงพอเนาะ คนเราก็เป็นอย่างนี้ ถ้าเรามองมาดูสัตว์ที่เขาสัตว์เดรัจฉานอย่างสุนัขนะครับ เขาไม่ได้ขออะไรมากเลยเพื่อนๆ เขาขอแค่เขามีกิน มีคนดูแลเขาแค่นั้นเอง ชีวิตนี้เขาไม่ได้ขออะไรเลย แต่คนเรานี่ดิ้นรนมาก มีกินแล้วก็อยากมี เก็บ มีเก็บแล้วก็อยากมีเยอะๆ มีร้อยอยากมีพัน มีพันอยากมีหมื่น มีหมื่นอยากมีแสน มีแสนอยากมีล้าน สองสามล้าน สี่ล้าน หมื่นล้านนะครับ ความกิเลสมันเยอะมันก็เลยไม่ได้มองกลับมาดู ตัว สัตว์ต่างๆพวกนี้นะครับ มีเงินก็เก็บไว้ ในธนาคาร ไม่มีความรักความเมตตา ให้กับ สัตว์โลกด้วยกัน แต่พอวัน ร่างกายเปลี่ยนแปลง พอวันที่จะ ตุยไปก็ ไม่อยากได้อะไรเลย เอาอะไรไปไม่ได้ อันนี้คือ ความอยากของคน ความมีของคนเนาะ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะเพื่อนๆ คนที่เขาใจบุญสุนทาน คนที่เขาดูแลสัตว์ต่างๆ คนที่เขาให้อาหารคน คนที่เขา แบ่งปันทรัพย์สินมาให้ คนที่ไม่มีอันจะกินก็เยอะแยะครับ เยอะแยะ ในประเทศไทยเนี่ยเราจะมองเห็น ตอนที่ เกิด เหตุการณ์ต่างๆ เราก็จะมองเห็นเนาะ แต่มองกลับกัน คนที่ยากจน บางคนก็ไม่มีโอกาสที่จะทำเนาะ ไม่มีโอกาส อยากทำงานก็ไม่มีงานทำ ไปหางาน พอเจองานดีๆหน่อยก็ถูก คนกลั่นแกล้ง เข้าไปทำงานก็ งานไม่ราบรื่นเนาะ อันนี้เราก็ เพราะความอดทนไม่เพียงพอ บารมีไม่พอ มันก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้ตลอดรอดฝั่งเนาะ อันนี้พูดถึง สองมุมมองของ คนเราเนาะ เพื่อนๆล่ะครับ เป็นยังไงมั่งเนาะการทำงาน ส่วนอานนท์น้ำโขงนี่ก็ ทำงานรักษาความปลอดภัยครับเพื่อนๆ อยู่ในนิคมแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองเนาะ ก็สวัสดีตอนเช้าครับ มาเว้าจาภาษาชาวบ้านเนาะมาพูดจาภาษาชาวบ้าน ให้กันฟัง ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น คลิปนี้ อานนท์น้ำโขงก็ จะมาพูดถึงการใช้ชีวิตเนาะ พูดถึงการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นสัตว์ หรือเขาเรียกว่าสัตว์ประเสริฐอย่างเราๆเนี่ยนะครับ คนเรานี้มองในมุมหนึ่งก็โหดร้ายมากเนาะพอมีอำนาจวาสนา พอมีอำนาจใหญ่ มักใหญ่ไฟสูงไม่ว่าจะเป็นระดับประเทศหรือว่าระดับ ครอบครัวระดับสังคมไทยก็แล้วแต่เนี่ย ก็ชอบยกตนข่มท่านเนาะ เราไม่ต้องไปมองดู ภายนอกอย่างที่อนุน้ำผมพูดก็ได้นะครับ มองดูตัวเรานี่แหละนะ ว่ามันเป็นยังไงมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะครับในชีวิตนี้ มันเปลี่ยนแปลงเยอะมากครับเพื่อนๆเพื่อนๆฝนตกเนาะตอนนี้ฝนตกฝนกำลังโปรยมาเลยสวัสดีครับ สตาร์นะครับสตาร์นะครับ สตาร์นะครับผมคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้เนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ นะครับผมพอดีฝนมาพอดีครับเพื่อนๆ นะครับสวัสดีนะครับลาไปกับ พระเอกของเราสวัสดีครับผม